แล้วเหลือเวลาจะสอบอีกกี่วันแล้ววะ
อีกสองร้อยสามสิบเก้าวันว่ะ
โอ้โหแม่งเวลาเหลือเฟือเลย
เออเยอะแยะเนี่ยไม่งสองร้อยกว่าวัน
เออ แหมจะรีบอ่านไปทำไมวะ
ทำอะไรก็ได้เออ
ไปเล่นของเล่นดีกว่าวะ
เออเนี่ยของเล่น
เฮ้ยปอม
อะไรวะ
กลับบ้านแล้วนะเว้ยจะดึกแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปบ้านอีกดูหนังมาวะเนี่ย
โอ้หนัง
เออ
โอเคเรื่องอะไรวะ
มีหนังลงเว็บใหม่ว่าจะดู
โอเค
เด็ดด้วยเด็ดด้วยหนังเออ
เดี๋ยวด้วยส่งมาเลยอย่าลืมด้วยโอเคโอเคเจอกันเจอกันบ๊ายบายเจอกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้โอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันด้วย
เออ ไปแล้ว ถึงบ้านทักทีเข้าบ้านดีกว่า กลับมาแล้วครับ บ้านแสนสุข อ้าวแม่สวัสดีครับ
ดีลูก
มีอะไรกินบ้างเนี่ยวันนี้หิว
ตู้เย็น
เออกินเองก็ได้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำงาน อ่านหนังสือบ้างลูก
เออเดี๋ยวค่อยอ่านนะเหลือเวลาเยอะแยะ เล่นคอมดีกว่า ไม่เป็นไร เล่นเลยดีกว่า ไม่ นี่มีสาวๆเนี่ยสาวๆไม่มีเมาส์ด้วยเล่นแต่แป้นก็ได้ สาวๆอ่ะสาวๆหายไปไหนอ่ะ ไปเที่ยวกับสาวดีกว่าวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ by อาจารย์ก้องกันนะครับ ปิ๊ง
ฮัลโหล ว่าไง
วิววันนี้เราไปเที่ยวกันไหม เขาอยากไปช้อปปิ้งอ่ะ
เรียนอยู่เรียนอยู่ไม่ไป
อ๋อ เออไม่เป็นไร
เออแค่นี้นะ
วิววิววิวดูผลสอบยัง
อะไร
ผลสอบออกแล้วเออ
เฮ้ยจริงดิยังยังยังเอา
กลับไปดูที่บ้านก่อน
เออเออเออบาย
มีติดไหมเนี่ย เอาวะ เลขนี้เลขนี้มา
ตึดึง
เอาโบติดโบ เย่ ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้โหแพทย์ แพทย์ ติดแพทย์อะ แม่ติดแพทย์แล้ว เย้ จะบอกแม่ยังไงดีเนาะ ดีใจยังเลย เย้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้แม่มาแล้ว แม่ ติดโควต้าแล้ว
ติดคณะอะไรลูก
แพทย์ เลือกแพทย์อันดับหนึ่งติดเลย แม่ ซึ้งใจติดดีใจมาก แม่แม่อย่าร้องแม่อดใจไม่ไหวแล้วแม่ ผมจะเป็นคนดีผมจะปรับตัวเองผมจะตั้งใจเรียนมหาลัยให้จบ สองปีให้ได้ สองปีโดนทายไม่ใช่แม่พูดเล่นผมจะจบสองปี
เอ๊ะจะติดไหมวะ เฮ้ย อะไรวะ
ฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะ
มีอะไรวะแขก
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่โพรมินาดา
เออกูว่ากูจะไปโรบินสันว่ะมีอะไรวะ
กูอยู่บ้าน
อ้าวแล้วเป็นไงสอบติดปะ
เออเป็นไงมึงติดเปล่า
ติดดิวะ กูติดแพทย์นะเว้ย
เฮ้ยกูก็ติดรัฐศาสตร์
เฮ้ยกูติดวิทย์วะมชอ่ะ
เออ จริงอ่ะ
ปะไปกินเลี้ยงกัน
เออเนวดีใจมากเลยกูรอคนชวนไปเที่ยวเนี่ย
ที่ไหนวะ
กินอะไรดีอ่ะ
เอาที่ไหนดีวะ
กินซีฟู้ดเปล่า
อุ้ยไม่เอาอ่ะหนักไปเปล่า
เออวะแพ้อาหารทะเล
กินสำลีเปล่าเบาดี
ไปกินน้ำกัน
น้ำอะไรอะ
น้ำ น้ำอัดลมก็ได้
กินน้ำปั่น
น้ำปั่นเจ้าไหนเดีย
เอาน้ำปั่นแถวเนี้ยเจอกันที่ศาลาพักใจ โอเคเปล่า
เคเคกี่โมง
กี่โมงว่าบอกด้วยนะเว้ย
เออ อีกสักสองชั่วโมงเจอกัน
เคบาย
โอเคกูจองโต๊ะให้โอเคบาย
บ๊ายบาย
เกี่ยวกับไอ้แขกเหรอ โหยที่นั่นแม่งไม่ไหวนะเว้ยมันวันแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ดูดิก่อนก่อนจะกลับโรงเรียนเนี่ยนั่งใส่เหล้าทั้งวันเนี่ย แม่งแล้วตอนกลางคืนแม่งเสือกเล่นเกมทั้งวันอีกชวนกูเล่นด้วยแต่กูไม่เล่นชวนแม่ง แม่งยุ่งมากต้องอ่านหนังสือเนี่ย ดูมันดิดูวิว วิวเห็นไหมอ่านตรงข้ามกับมันชิบหายมันไม่ทำอะไรเลยวันๆเอาแต่โพกหัวโพกไปโพกมาเดินไปเดินมารอบโรงเรียนเนี่ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อยู่โรงเรียนในแขกคนเรียนวะไอ้แขก
ดูอยู่โรงเรียนในแขกเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเดินรอบโรงเรียนให้เรียนวิ่งไล่เนี่ย
หืมเกี่ยวกับวิวเหรอเออเศร้านะมึง โคตรตั้งใจเรียนตอนแรกโคตรดี นั่งเรียนทั้งวันทั้งคืนไปเที่ยวไหนก็ไม่ไป สุดท้ายออกมาไม่ติดอืม
เป็นยังไงอะพอเวลาไม่ติดอะ
เสียผู้เสียคนติดเหล้าติดยาสูบบุหรี่อะไรโอ้โหไปหมดเลย กลับไปคนละเรื่องเลย
โอ้โห
ถ้าดูไอ้แขกมันดิ ไม่ตั้งใจเรียนวันๆทำอะไรเล่นทั้งวันไม่สนอะไรเลย ติดขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้โลกนี้โคตรไม่ยุติธรรมเลย
มันทำ มันทำยังไงได้แล้วนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันโคตรงงเลย พระเจ้าลงโทษเหรอกูก็ไม่รู้
เขาทำเธอเจ็บช้ำจนใจสั่นขอยืนยันว่าฉันก็ไม่ต่างแม้ว่าฉันเป็นอดีตให้มันใช้คงทนไม่ไหวจำเอาไว้ เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉัน เขาทำกับเธอมันเกินไปไหม เธอถูกทำร้ายเต็มทั้งสองตา เลือดเธอรินหลั่งไหล ฉันเก็บอาการไม่ไหว รักจริงไม่ทำกันขนาดนี้ อย่าอยู่อย่าฝืนทนกับเขาเลยเธอ รู้ดีและเข้าใจ ว่าเธอทุ่มเทเพียงไหนรู้เธอทนทุกอย่างเพื่อรักแต่ฉันไม่ขอทนกับสิ่งที่เขาทำเธอ อีกต่อไป จดจำไว้ ฉันยังรักเธอ ช้ำที่เธอต้องเจอทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจเป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจอกับคนอย่างฉัน น้ำตาเธอที่ไหลเพราะกายเจ็บรู้ว่าไม่เจ็บลึกเท่าใจแหลกรักของเขาที่พร่ำบอกกับเธอนั้นไม่มีอยู่จริงในวันนี้ เธอเจ็บเท่าไร เจ็บกว่าคือฉันจดจำไว้ ฉันยังรักเธอ ช้ำที่เธอต้องเจอ ทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจ เป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจอกับคนอย่างฉัน ก็เพียงแค่เธอมองคนผิดไป อภัยตัวของเธอเองอย่ารอให้ใครทำลาย คนเราจะใครก็เคยหลงทาง แค่กล้าแค่เธอเดินออกมา จะทนมันไปทำไม จดจำไว้ ฉันยังรักเธอ ช้ำที่เธอต้องเจอ ทุกร่องรอยที่เจ็บที่มีฟ้องอยู่ความจริงเป็นไง จำได้ไหม หัวใจ เป็นของเธอ เขาทำเธอปวดใจ ยิ่งรุนแรงเท่าไรสักวันต้องเจอกับคนอย่างฉัน